สำหรับองค์นี้คือพระ พิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ ก็ จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับ นะฮะดูเทียบจาก นิ้วมือผมนะครับ จะค่อนข้างเล็กมากนะฮะสำหรับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านี่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะ หายากนิดนึง นะครับในตลาดอาจจะไม่ค่อยมีเห็นบ่อยๆนักนะครับเพราะว่า ด้วยขนาดที่องค์พระที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับแต่เป็นพระกรุ นะครับเป็นพระกรุ ตรงนี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ขนาดค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับ นะฮะเล็กมากๆเลย นะครับ สำหรับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ ตามประวัตินะครับว่าเป็นพระที่นักเลงสมัยโบราณนะครับนิยมที่จะอมไว้หรือขัดไว้ตามซอกฟันนะครับ ในปากนะครับ เพราะว่ามีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ เป็นพระที่ขึ้นชื่อในเรื่องของพุทธคุณในเรื่องก็คือความเหนียวแหละครับนะฮะ เรื่องของความเหนียวความขลังในเรื่องของคงกระพันชาตรีมากกว่า นะครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่งว่าเป็นพระกรุโบราณนะครับฉะนั้นพุทธคุณของ พระกรุโบราณเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของเมตตามหานิยมเหมือนกับพระรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่จะเน้นในเรื่องของ พวก ความคงกระพันมากกว่านะครับเหนียวไม่เหนียวพวกนี้นะฮะ เพราะว่าบ้านเมืองสมัยก่อน ก็มีการรบทัพจับศึกบ่อยๆดังนั้น พระกรุพระต่างๆในสมัยนั้นพระเครื่องเครื่องรางของขลังต่างๆในสมัยนั้น จึงจะเน้นในเรื่องของความคงกระพันชาตรีมากกว่าครับ